Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับสำหรับวิธีใช้ SO7 หรือ S07 ใน EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งใน EP ที่ 2 จะจตุพลจะอยู่ในขั้นตอนของการแนะนำการใช้ในการใช้shortcut อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามาก ๆ เลยครับ บนลงล่างครับ มีอะไรบ้างนะครับในหน้าจอนี้ หน้าจอด้านแรกเราจะเขียนว่าหัวข้อจะเขียนว่าแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันท้องถิ่น การตั้งค่ายานพาหนะ เรามาเริ่มจากแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ด้านซ้ายก็คือระบบนำทางตามชื่อเลย อยากใช้เพลง อยากใช้วิทยุ อยากใช้โทรศัพท์การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ การตั้งค่าอื่นๆนะครับ จะเข้าไปที่หน้าหลักนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปก็ออกไปที่หน้าหลักตรงตั้งค่านะครับ โอเค มาดูกันต่อครับ มุมมองรอบทิศทางกล้องรอบคันนะครับ 360 องศานะครับ เป็น shortcut ในการใช้ ซึ่งการเข้าถึงตัวกล้องรอบคันมีหลายวิธีมากครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แต่ละคนก็ได้เซตมาจากขวาด้านซ้ายแบบนี้ ให้กล้องรอบคันมาอยู่ในมุมนี้นะครับ หรือเราจะกดที่พวงมาลัยตัวกล้องรอบคันตัวนี้ 360 ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันในการที่ดูกล้องรอบคันในทางด่วนนะครับ ที่เราสามารถที่จะทำได้ทันทีนะครับ ไปต่อกันเลยครับ มีอะไรบ้างนะครับ บันทึกการขับขี่ ตัวนี้ก็คือการเกี่ยวกับเรื่องของกล้อง DVR ที่บันทึกรอบคันในขณะที่เรามีการ switch on รถนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปก็จะเป็นฟังก์ชันของตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์รอบคันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ ยินยอมดำเนินการต่อ โอเค ต้องผ่านการข้อตกลงปึ๊บ ยินยอม ยินยอม ยินยอมเข้าถึง โอเค ตัวกล้องรอบคันนะครับ จริง ๆ แล้วจตุพลอยากจะแบ่งไปที่คลิปอื่น ๆ นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ลงรายละเอียดในการใช้อย่างละเอียดนะครับ ขอติดไว้ก่อนในรายละเอียดอื่น ๆ โหมดสถานการณ์ครับ โหมดสถานการณ์นะครับ หมายถึงอย่างไรนะครับ ก็คือโหมดที่จะอำนวยความสะดวกให้เราใช้เพิ่มขึ้นนะครับ เราอยากรู้ว่าแต่ละโหมดเนี่ยเป็นยังไงเพื่อใช้ประโยชน์อะไร เช่นคำว่าโหมด Baby Care โหมด Baby Care ตรงนี้จะมีรายละเอียดตรงด้านขวานะครับ แล้วก็สามารถอ่านได้ว่าจะทำงานยังไงบ้าง แต่ผมยกตัวอย่างให้เลยครับ ถ้าเราเปิดแบบนี้
Camera is on.
ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ให้เราดูคนด้านหลังเรา ดูลูกๆของเรา ดูตัวเล็กของเราว่าอยู่ด้านหลังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นตัวช่วยในการที่เราจะใช้งานรถได้อย่างสะดวกมากขึ้น เอาไว้เช็คน้องๆที่อยู่ด้านหลังนะครับ เห็นหน้าตัวเองแล้วต้องรีบปิดก่อนครับ <laughs> โอเค ทีนี้โหมดสถานการณ์ทั้งหมดนะครับ เรามานับกันครับว่ามีกี่โหมดนะครับ ทุกรายละเอียดถ้าเราจะใช้อะไรจะมีรายละเอียดไว้ให้เราว่าหมายถึงอะไร โหมดสูบบุหรี่คืออะไร ซึ่งจตุพลจะลงรายละเอียดในทุกรายละเอียดนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ใน EP นี้นะครับ ว่ามีเงื่อนไขการทำงานยังไง และแบบไหนที่ไม่ทำงาน และระบบจะตัด ในสถานะแบบไหนถึงจะยกเลิกการทำงาน ก็เดี๋ยวติดตามผ่านช่องจตุพลได้เลยครับ โหมดควบคุมสภาพอากาศนะครับ มีรายละเอียด ทั้งหมดมีกี่โหมดเรามาเริ่มนับกันเลยครับ โหมดควบคุมสภาพอากาศ 1 งีบหลับ 2 โหมดสูบบุหรี่ 3 camping 4 โหมด Baby Care 5 เชื่อมต่อภาพและเสียง 6 โหมดล้างรถ 7 แสดงแสงสีเสียง 8 โหมดความเป็นส่วนตัว 9 มี 9 โหมดนะครับ ตัวด้านนี้สวยงามภาพจอสวยงามมากครับ เป็นโหมดที่เกี่ยวกับการใช้ในเรื่องของอำนวยความสะดวกในการใช้งาน และเหมาะกับการใช้งานของแต่ละคนว่าจะใช้ประเภทแบบไหนบ้าง เช่นคำว่าโหมดสูบบุหรี่นะครับ เงื่อนไขการทำงานของเขาจะมีตัวกล้องนี้คอยอ่านเราว่าเราสูบบุหรี่ไหมจะมีการลดกระจกเองอัตโนมัติ ซึ่งรายละเอียดดังกล่าวผมขอติดไว้ก่อนเพราะว่าจะอยู่ใน EP ต่อๆไปนะครับ เพื่อให้เห็นว่าโหมดสถานการณ์คืออะไรก็เลยเข้ามาที่หน้าจอตรงด้านนี้นั่นเองนะครับ การจัดการไฟล์ครับ หมายถึงถ้าลูกค้ามีไฟล์ USB มีไฟล์วิดีโอ ไฟล์ภาพ ไฟล์เพลงที่อยู่ที่ USB หรืออยู่ในเครื่องมีอะไรบ้าง เราสามารถเปิดไฟล์ได้ผ่านตัวโหมดด้านนี้นะครับ ต่อกันเลยครับ กล้องนะครับ เราต้องการถ่ายรถถ่ายรูปนะครับ ภายในรถนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้โหมดนี้ได้โดยไฟล์ทั้งหมดจะอยู่ในเครื่องของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกวิดีโอ หรือการถ่ายภาพนะครับเราบันทึกวิดีโออยากให้บันทึกเสียงไหมหรือไม่อยากให้บันทึกเสียงเราก็จะเก็บมาที่ไฟล์ข้างไฟล์ภาพและไฟล์วิดีโอของตัวรถนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้ตามที่เขาพูดเลยครับ ก็คือกล้องเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยครับ การไหลเวียนของพลังงาน ถ้าเราจะกดไปด้านนี้เราจะเห็นอะไรสถานะของแบตเตอรี่ที่เรากำลังใช้อยู่วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ และขณะที่เราขับขี่แล้ว เป็นการใช้พลังงานในรูปแบบไหน จะมีการแสดงสถานะเป็นแบบสถานะปัจจุบันให้กับคุณลูกค้า ตามชื่อเขาเลยครับ การไหลเวียนของพลังงานนั่นเองนะครับ รายละเอียดทุกรายละเอียดนะครับ จะมีการเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้า ถ้าติดตามผ่านช่องจตุพลจตุพลจะลงในทุกสเปคเลย แต่ว่าใน EP ที่ 2 เป็นเบื้องต้นของการใช้หน้าจอหลักก่อนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นคลิปยาวๆแน่นอนเลย มีคู่มือรถนะครับอิเล็กทรอนิกส์เราสามารถศึกษาคู่มือรถผ่านตัวหน้าจอตรงด้านนี้ได้เลย เขาจะมีคู่มือให้เราก็คือสามารถอ่านคู่มือรถผ่านตัวหน้าจอตรงด้านนี้ได้นะครับ ก็จะมีเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุญแจ รายละเอียดต่างๆ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าขี้เกียจอ่านในคู่มือแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือคู่มือตัวรถก็สามารถติดตามผ่านช่องจตุพลได้นั่นเองนะครับ ต่อกันเลยครับ Android Auto ครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายและ Apple CarPlay เชื่อมต่อแบบไร้สายการเชื่อมต่อเป็นปกติเลยครับ ก็คือเปิดบลูทูธของตัวรถ เปิดบลูทูธของเครื่องเรา การเชื่อมต่อ Android Auto ก็จะมีการปุ่มการเชื่อมต่อให้เราก็คือ Android สำหรับ Android Apple CarPlay ก็สำหรับ Apple นั่นเองนะครับ หน้าจอนี้ต่อกันเลยครับ ก็จะมีมุมด้านขวานะครับ ตั้งค่ายานพาหนะตรงด้านนี้ เราจะเห็นรายละเอียดปลีกย่อยในทุกส่วนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือม่านบังแดดนะครับ ก็คือหมายถึงตัวม่านไฟฟ้าตรงด้านนี้นี่เองนะครับ สมมุติผมกดตรงด้านนี้นะครับ แบบนี้ ม่านก็จะถูกเลื่อนเปิดออกไปแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับพับเก็บ AR HUD นะครับ ก็คือตัวการแสดงผลตรงด้านนี้จะให้แสดงภาพโฮโลแกรมตรงด้านนี้หรือเปล่าที่ผมจะซูมให้ดูนะครับ ก็คือการแสดงผลตัวนี้ครับ Head Up Display นะครับ บอกสถานะเกียร์ความเร็วขึ้นอยู่กับการตั้งค่า ซึ่งจะไปในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ มาต่อกันเลยครับ ก็คือไฟตัดหมอกหลัง ไฟหน้าอัตโนมัติ หรือว่า IHC นั่นเอง ล็อกป้องกันเด็กด้านหลัง ถ้าเรากดแล้วประตูด้านหลังสองข้างตรงนี้ก็จะเปิดไม่ได้นั่นเองครับ ก็คือ child lock หรือว่าล็อกเด็กนั่นเองนะครับ เราจะแบ่งเป็นด้านซ้ายและด้านขวาเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าจะล็อกเด็กทางด้านไหน ถ้าไม่ใช้ก็คือกดปลดออกแบบนี้นะครับ จุดยึดเบาะที่นั่งเด็กนะครับ มีตัวกดปุ่มล็อกให้นะครับ หลังจากที่เราใส่ ISOFIX แล้วนะครับ สัญญาณเตือนเข็มขัดด้านหลังแถวหลังนะครับ ก็คือไม่อยากให้เตือนเพราะว่าบางทีเราไปวางของนะครับ เซ็นเซอร์จับว่านึกว่ามีคนก็เลยเตือนตลอดเวลาและไม่ได้คาดเข็มขัด เราสามารถปิดสัญญาณแจ้งเตือนของเข็มขัดแถวด้านหลังได้ในปุ่มด้านนี้นะครับ การวัดค่าระยะทางครับ NEDC นะครับกับ WLTP หลาย ๆ ท่านจะรู้อยู่แล้วว่า WLTP จะมีการวัดค่าระยะทางที่เข้มข้นกว่าชัดเจนกว่านะครับ แต่ NEDC ก็วัดสถานะระยะทางได้ แต่ว่าจะไม่เข้มข้นเท่า WLTP ที่ให้แจ้งสถานะระยะทางคงเหลือได้ชัดเจนมากกว่า ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าลูกค้าชอบการแสดงสถานะที่เป็นระยะทางมาก ๆ หรือถ้าเป็น WLTP จะเข้มข้นกว่าจะน้อยลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะชัดเจนในการที่ตรวจสอบของระยะทางที่เหลือครับ ติดต่อ call center ครับ ปิดหน้าจอ ดับเครื่องในคลิกเดียว หน้าจอนี้นะครับ เวลาที่ลูกค้าลงรถแล้ว ส่วนมากก็สามารถที่จะลงรถแล้วกดล็อกให้ดับเองได้ แต่ว่าถ้าการใช้งานปิดเต็มรูปแบบก็คือกดเข้ามาด้านจอนี้ กดตั้งค่ายานพาหนะ และดับเครื่องยนต์ที่ปุ่มนี้ จะเป็นการใช้งานที่เต็มรูปแบบที่สุดในการปิดระบบนะครับ แจ้งเตือนการเสียสมาธินะครับ ก็คืออย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ DMS จะทำงานจับพฤติกรรมการขับขี่ของเรา ถ้าไม่ชอบให้เขาเตือนในส่วนต่างๆ เพราะว่าเราหันซ้ายหันขวาหรือหยิบอะไรต่างๆ เขาจะคอยเตือนตลอดเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ของคุณลูกค้านะครับ แจ้งเตือนจำกัดความเร็วนะครับ ก็คือการอ่านค่านะครับ ที่จะใช้กล้องด้านนี้บอกป้ายจำกัดความเร็ว และถ้าเราขับเกิน เส้นนี้ถนนเส้นนี้ที่กำหนดความเร็วเขาจะมีการเตือนเป็นระยะจนบางทีอาจจะทำให้ลูกค้ารำคาญก็เลยมีปุ่มให้เปิดปิดได้นั่นเองนะครับ โหมดช่วยเหลือเกี่ยวกับเลนนะครับ ตรงด้านนี้ก็คือถ้าเราคร่อมเลน ระบบจะเตือน แต่ถ้าไม่ชอบระบบพวกนี้ก็สามารถปิดได้ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆ ขออนุญาตเพิ่มเติมในคลิปและ EP ต่อๆไป ต้องเรียนแจ้งคุณลูกค้าครับสำหรับ รายละเอียดนี้เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ทราบในเบื้องต้นของวิธีการใช้ S07 ในคู่มือที่เป็นแบบคลิปวิดีโอ ลูกค้าสามารถมาดูย้อนหลังได้ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ดังกล่าวก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับ EP ที่ 2 วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับตัว shortcut จากบนลงล่างแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้จตุพลด้วยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ